สวัสดีครับ Bible Before Breakfast วันนี้นะครับ สดุดีบทที่ สิบเก้า ข้อหนึ่งนะครับ สดุดีบทที่ สิบเก้า ข้อหนึ่ง
ท้องฟ้าประกาศพระสิริของพระเจ้า และพื้นฟ้าสำแดงผลงานแห่งพระหัตถ์ของพระองค์
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะพระองค์ที่สอนเราวันนี้ขอพระองค์พูดกับเราผ่านพระเจ้าพระเจ้าตอนนี้เราจึงอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน เอเมนนะครับ ฟ้าสวรรค์นะครับอันนี้เป็นเวอร์ชัน Easy Way นะครับฟ้าสวรรค์ประกาศถึงสง่าราศีของพระเจ้า ท้องฟ้าบ่งบอกถึงงานฝีมือของพระองค์ครับเราเห็นท้องฟ้าก็สวยงามเห็นสิ่งที่พระเจ้าสร้างครับ บ่งบอกถึงงานฝีมือของพระองค์นะครับ ในฉบับที่เราอ่านทั่วๆไปกันก็คือเขาบอกว่าท้องฟ้าประกาศพระสิริของพระเจ้านะครับ แล้วก็พื้นฟ้าสำแดงผลงานแห่งพระหัตถ์ของพระองค์นะครับก็คืองานฝีมือของพระองค์ วันนี้อยากจะให้เราคิดถึงงานฝีมือนะครับเราเคยทำงานฝีมือไหมครับ เคยประกวดหรือว่า ส่งงานศิลปะครับ เราก็มีฝีมือระดับหนึ่งนะครับบางคนก็เก่งมาก แต่ว่าเราทำออกมาแล้วมันเป็นไงครับสวยงามแค่ไหนนะครับ ผมเชื่อว่าเราทุกคนถ้าจำเป็นต้องส่งประกวดหรือทำงานที่จะ มีผลกับ มีผลกับ กับชีวิตของเราครับเราจะทำงานฝีมือที่ดีที่สุดใช่ไหมครับ นั่นเป็นงานของเรานะครับวันนี้พระคัมภีร์บอกอย่างนี้ครับว่า ฟ้าสวรรค์ ก็บอกถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า แผ่นฟ้าที่เราเห็นทั้งหมดนี้นะครับประกาศถึง งานฝีมือของพระองค์ครับสิ่งที่พระองค์ทรงสร้าง นั่นคือ เราเห็นท้องฟ้าเราเป็นครับเราเรา เรียกว่าตื่นเต้นเรา รู้สึก ประหลาดใจทุกครั้งที่เราเห็นใช่ไหมครับ บางคนอาจจะไม่ถึงกับประหลาดใจแต่ในความหมายว่าเราเห็นมันสวยงามนะครับ แล้วก็มันสวยได้ยังไงอย่างนั้นมันเหมือนมีคนวาดไว้เป็นภาพสวยงาม วันนี้อยากให้มองกลับมาที่งานฝีมือของพระเจ้านะครับไม่ใช่ของเรานะครับ งานฝีมือของพระเจ้าคืออะไร วันนี้พระเจ้ากำลังพูดกับคุณ ครับผมเห็นสิ่งต่างๆที่พระองค์ทรงสร้างแล้วผม มันได้ผ่อนคลายได้รู้สึกถึงความ ว่าพระเจ้านี่แจ๋วจริงนะครับ แต่เวลากลับมามองตัวเองทีไรเนี่ย ยังรู้สึกว่ามันยัง ยังไม่ดี ยังไม่ คือ ข้อคิดของผมวันนี้ก็คือว่าเราอ่ะคืองานฝีมือนะครับของพระองค์ สิ่งต่างที่เรามองโอ้มันสวยมันดีมันไม่มีที่ติแต่มองตัวเราเองแล้วเป็นไงบ้างครับ วันนี้อยากให้เราสำรวจชีวิตของเราในฐานะงานฝีมือของพระองค์ มีใครเห็นงานฝีมือของพระองค์ชิ้นนี้นะครับ แล้ว Amazing บ้าง ขอพระเจ้าช่วยเราครับ เราอยากเป็นงานฝีมือ เราเราเป็นงานฝีมืออยู่แล้วแหละครับ แต่ว่าเราจะทำยังไงให้มันเป็นแบบท้องฟ้าได้ครับ ใครทุกคนเห็นทุกครั้งรู้สึก ช่างสวยงามจริงๆนะครับ เราเริ่มต้นจากการเก็บสิ่งที่ไม่สวยงามออกไปนะครับ ในหัวของเราก่อนนะครับ มันไม่สวยงามครับ เอาออกไปนะครับ ในการกระทำของเรา ในคำพูดของเราครับ เก็บสิ่งที่มันไม่สวยงามก่อนนะครับ แล้วในที่สุดเราจะไปสู่จุดที่มีคนบอกได้ว่า ว้าว นี่เป็นงานฝีมือของพระเจ้าจริงๆนะครับ ขอพระเจ้าหนุนใจเราวันนี้ครับ ให้เราเห็นถึงภาพงานฝีมือของพระองค์ด้วยกันนะครับ ผมให้เวลาเราคิดถึงสิ่งที่เราพบมาครับ บางทีอาจจะไม่จำเป็นต้องไปไหนไกลครับ มองขึ้นไปบนท้องฟ้า คุณเห็นถึงงานฝีมือของพระองค์ และมองลงมาที่ตัวเราเอง คุณเห็นอะไรอยู่ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับงานฝีมือ พระองค์ทรงวาดออกมาอย่างสวยงาม พระองค์ทรงปั้นทรงสร้างขึ้นมาเป็นงานฝีมือของพระองค์ ขอพระเจ้าให้งานชิ้นนี้ อย่างน้อยสวยได้ทัดเทียมกับท้องฟ้าที่สวยงาม ให้เป็นชีวิตที่สำแดงงานฝีมือของพระองค์ออกมาให้ทุกคนได้เห็น เราจะอธิษฐานในพระนามพระเจ้า เอเมน เอเมนนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่าน เราพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ